โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากพักยก77ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับคลิปแรก3คู่เป็นลาลิก้าสเปนหมดเลยนะครับแต่เริ่มที่เวลา 01:00 นตรงเรอัลเบติสจะเปิดบ้านเจอกับจ่าฝูงอย่างจีโรนาครับเบติส 27 แต้มจากการชนะ 6 เสมอ 9 แพ้ 2 นะครับเกมล่าสุดบุกไปเสมอกับโซเซดัดมา 0-0 ครับแกนหลักชุดนี้จะไม่มีอิสโก้ที่ติดโทษแบนนะครับที่เหลือแดนกลางเนี่ยวิลเลียมคาวานโยน่าจะกลับมาแนวรุกก็อโยเซ่เปเรสมีออสเตรเลียดีเยานะครับกองหน้าก็เป็นวิลเลียนโคเซ่เหมือนเดิมครับในขณะที่จีโรน่านำเป็นจ่าฝูง 44 แต้มจากการชนะ 14 เสมอ 2 แพ้แค่เกมเดียวนะครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านถล่มอาราเบสมา 3-0 ครับ 2 แกนหลักอย่างบอค่ากาเซียกับยางเกลเอรายังเจ็บเราก็ต้องเช็คในรายของวิเตอร์ซีการคอฟนะครับแกนหลักก็อเล็กกาเซียแนวรุกอย่างซาวิโอปอตูนะครับแนวข้างหน้าเป็นอาเต็มดอบบิกหัวหอกชาวยูเครนครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเบติสเอาชนะ 2-1 ทั้งเหย้าและเยือนคู่นี้ก่อนเกมใกล้เคียงมากก็จะมองจิโรนาบุกมาเป็นต่อเล็กน้อยนะครับเอาง่ายๆผลงานจิโรนาเหลือเชื่อจริงๆนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเบติสในบ้านก็ไม่ธรรมดาครับแพ้ยากก็เป็นทีมเหนียวแน่นเหมือนกันเกมแบบนี้มีโอกาสออกเสมอนะครับดังนั้นซื้อ2มุมเชียร์เบติสในบ้านพี่เจนมองว่าปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็ชนะเลยนะครับ คู่ต่อมาเวลาเดียวกันครับไปดูคาดิสเปิดบ้านเจอกับเรอัลโซเซียดัดอันดับ 6 คาดิส 14 แต้มจากการชนะ 2 เสมอ 8 แพ้ไป 7 เกมล่าสุดบุกเสมอลาสพามาสมา 1-1 ปัญหาคือโรเจอร์มาตรีกองหน้าตัวเก่งยังเจ็บนะครับแกนหลักก็พวกอีบันอาเลโครูเบนโซบริโนนะครับแนวรุกก็ต้องใช้แม็กซิมิเลียโนโกเมสลงจับคู่กับคริสโตเฟอร์รามอสนะครับในขณะที่โซเซียดัด 30 แต้มจากการชนะ 8 เสมอ 6 แพ้ไป 3 ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเบติสมา 0-0 นะครับมีมาตินซูบิเมนดี้คุมตรงกลางครับแนวรุกทาเคฟูสะคูโบอังเดซินวามิเกลโอยาซาบาวนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันโซเซดัดก็บุกชนะได้ 1-0 ครับคู่นี้ก่อนเกมเขายังมองโซเซดัดบุกมาเป็นต่อแน่ครับดูแล้วคาดิสเนี่ยผลงานย่ำแย่จริงนะครับไม่ชนะใครมา 12 นัดในลีกส่วนโซเซดัดเหนียวแน่นไม่แพ้มา 9 นัดแล้วชนะถึง 5 เกมนะครับดูแล้วเนี่ยดูพร้อมก่อนด้วยนะครับโซเซดัดมาเยือนก็จริงแต่ว่ายังดูดีกว่าครับจะบุกมาเบียดชนะเก็บ 3 แต้มเชียร์โซเซียดัดนะครับปิดท้ายที่เวลา 3:30 อีกคู่หนึ่งครับมายอร์ก้าจะเปิดบ้านเจอกับโอซาซูน่ามายอร์ก้า 19 แต้มจากการชนะ 2 เสมอ 9 แพ้ 6 เกมล่าสุดบุกเสมอกับอัลเมเรียมา 0-0 ครับ ปัญหาคือเวดัดมูริกี้กองหน้าตัวเก่งยังเจ็บทีนี้เนี่ยแนวรุกก็มีเซกี้ดาเดนะครับอันโตนิโอซานเชสดานิเอลโรดิเกสกองหน้าต้องใช้คายลาลินนะครับเจอกับโอซาซูน่า 15 แต้ม จากการชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 8 ครับ เกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะราโยบายากาโนมา 1-0 นะครับ 3 แนวรุกเป็นชิมิอาบิลยารูเบนกาเซียกองหน้าเป็นอันเต้บูนิเมียหัวหอกชาวโครแอตครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วจบ 0-0 บ้านมายอก้า บ้านโอซาโอซาชนะ 1-0 คู่นี้ก่อนเกมเขายังมองมายอก้าเป็นต่อเล็กน้อยกับการเล่นในบ้านนะครับโดยเอาง่ายๆแม้ว่าแต้มมายอก้าจะดูมากกว่าแต่ว่ามายอก้าก็เพิ่งกลับมาชนะนัดแรกในรอบ 7 เกมนะครับในขณะที่โอซาซูน่าอยู่ในช่วงเหนียวแน่นไม่แพ้ในลีกมา 4 เกมติดดูแล้วเกมแบบนี้มีโอกาสออกเสมอครับซื้อ 2 มุมเชียร์โอซาซูน่าทีมเยือนจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับสรุป 3 คู่ในคลิปแรกชอบเรอัลเบติส เรอัลโซเซียดัดและโอซาซูน่าครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย